สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เมื่อเช้าไปใส่บาตรปล่อยปลามาเอาบุญมาฝากทุกๆคนนะคะ ใครที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วแล้วก็ฝากทำบุญอย่าลืมอนุโมทนาบุญด้วย ขอให้เฮงๆปังๆไปด้วยกันนะคะ และในวันนี้นะคะทั้งเจ็ดวันตั้งใจฟังดีๆ แล้วก็ใครอยากเข้ากลุ่มหมอแก้วแอดมาได้เลยนะคะ แอดเข้ามาตามอันนี้ได้เลย มาดูแนวทางการเสี่ยงโชคในวันนี้กันค่ะ วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขที่ตัวเองเคยถูกหรือเลขที่ตัวเองชอบ ไม่ต้องฟังใครฟังใจตัวเองเลยนะคะ วันอาทิตย์ วันจันทร์ให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชนค่ะ ย้ำเลขที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชนนะคะ ชาววันจันทร์ ส่วนวันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ วันนี้คุณแม่จะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณค่ะ วันพุธให้ซื้อเลขผลรวมบัตรประชาชน เอาเลขประจำตัว สิบสาม หลักของบัตรประชาชนมาบวกรวมกันแล้วซื้อนะคะ และวันพฤหัสบดีให้ซื้อเลขการทำบุญค่ะ ซื้อเลขปล่อยปลาเมื่อเช้าก็ได้ ยี่สิบสอง ตัวหรือ สองร้อย บาท ลองซื้อดูนะคะ และวันศุกร์มันหมอแก้วนะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านค่ะ ถ้าในบ้านหลังนั้นมีคุณอยู่เพียงคนเดียวก็ง่ายเลยซื้อเลขเกี่ยวกับตัวคุณเองนะคะ และ <coughs> โทษ <coughs> สำลักน้ำลายตัวเอง แล้ววันเสาร์นะคะ ให้ซื้อเลขยานพาหนะค่ะ ใช้รถคันไหนซื้อหรือเลขค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็ได้ เลขยานพาหนะ เลขค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็ได้นะ วันเสาร์ ลองซื้อดูค่ะ ถ้าคลิปนี้ดี คลิปนี้เด่น อย่าลืมกดแชร์ กดแบ่งปันให้ด้วยนะคะ